คุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้พูดถึงสารอาหารต้านกรดไหลย้อนโดยมีทฤษฎีว่ากรดไหลย้อนเกิดจากภาวะกรดพร่องทำให้อาหารในกระเพาะถูกย่อยได้ไม่ดี นะคะจนท้นออกมาซึ่งตามตำราของแพทย์แผนตะวันตกโบราณเนี่ยเขานำน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้มาช่วยได้ด้วยค่ะ นอกจากน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้แล้วคุณยุ้ยอยากจะแนะนำสารอาหารตัวไหนเพิ่มเติมอีกคะ
อัลฟาฟาค่ะ
อัลฟาฟา
ในสูตรบรอกโคลีเวจจี้ของพี่เปิ้ลนี่แหละของไทยทำ
ใน อ๋อเขาอยู่ในนี้นะคะ
มีอัลฟาฟาด้วย
นี่เขาอยู่ในนี้นะคะบรอกโคลีเวกจี้นะคะเขาอยู่ในนี้
ค่ะ อัลฟาฟาใช้รักษาโรคกระเพาะในม้าค่ะ บรอกโคลีเวจจี้มีบรอกโคลีอัลฟาฟาคลอเรล่าอัลฟาฟามีเอนไซม์ช่วยย่อยในตัวของมันเองค่ะทำให้การย่อยโปรตีนในกระเพาะทำได้ง่ายขึ้น ส่วนคลอเรล่าที่อยู่ในกระป๋องเดียวกันเนี่ย ช่วยซ่อมผนังกระเพาะอาหารที่บาดเจ็บได้ด้วยพี่ยุ้ยก็เลยแนะนำบรอกโคลีเวจจี้ในคนไข้กรดไหลย้อนค่ะให้กินวันละ ยุ้ยให้กิน2แคปซูลค่ะ ก่อนอาหารมื้อหนัก ก็ปรากฏว่าใช้ได้ผลดี
ค่ะ ดร.ยุ้ยบอกว่าบรอกโคลีเวกจี้ของเราเนี่ยค่ะมีบรอกโคลีนะคะเป็นส่วนผสมมีอัลฟาฟา มีคลอเรลล่านะคะเป็นส่วนผสมแล้วยังมีสารอาหารอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนได้อีกไหมคะ
นอกจากตัวบรอกโคลีเวจจี้เนี่ยยุ้ยแนะนำอีกตัวหนึ่งที่ให้ทำเองก็มีก็คือสไปรูแม็กค่ะพี่เปิ้ล
สไปรูแม็ก
ใช่ก็เพราะว่าตัวสไปรูไลน่าเนี่ยยุ้ยจะบอกว่ากระเพาะอาหารเราเนี่ยทำหน้าที่ดูดซึมวิตามิน B12 ค่ะคนที่เป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะเนี่ยจะขาดวิตามิน B12 การขาดวิตามิน B12 จริงๆก็มีหลากหลายสาเหตุค่ะอย่างเช่นกระเพาะอาหารอักเสบก็ขาดวิตามิน B12 เซลล์ผนังกระเพาะอาหารฝ่อก็ขาดค่ะ และยังทำให้ พอเราแบบเป็นไปนานๆเนี่ยการขาด B12 ก็จะทำให้การสร้างกรดในกระเพาะอาหารลดลงแล้วทำให้การดูดซึม B12 ก็ลดลงไปอีกมันวนกันไปมาอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งการขาดวิตามิน B12 เนี่ยทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาด้วยใช่ไหมคะดร.คะ
ใช่ค่ะโรคที่เกิดจากการขาดวิตามิน B12 ก็คือโรคโลหิตจางค่ะพร้อมกับเซลล์เม็ดเลือดแดงโตผิดปกติ จำนวนเม็ดเลือดขาวกลับลดลงต่ำเกล็ดเลือดต่ำ มีภาวะอ่อนล้าใจสั่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงระบบย่อยอาหารผิดปกติอารมณ์แปรปรวนค่ะ
โอ้
สมองเสื่อมระบบประสาททำงานผิดปกติทำให้เกิดอาการชาตามมือตามเท้า
โอ้โฮ
ค่ะ
ฟังแล้วอาการมาเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
<chuckles> เยอะแยะไปหมดเลยค่ะค่ะเริ่มจากการย่อยไม่ค่อยดีทำให้กรดไหลย้อน ทำให้อาหารที่ค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานกว่าปกติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารควรจะอยู่ในกระเพาะแค่ ไม่เกิน3-4ชั่วโมง เท่านั้นใช่ไหมคะดรคะค่ะจากนั้นอาหารก็จะลง
ใช่ค่ะใช่
ไปในลำไส้ จะลงไปที่ลำไส้ การที่กรดไหลย้อนก็จะทำให้เกิดโรคกระเพาะตามมาได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่คราวนี้ที่แนะนำตัวสไปรูไลนาเนี่ยเพราะว่าสไปรูไลนาเป็นพืชที่มีวิตามิน B12 จากธรรมชาติในปริมาณมากค่ะและมีงานวิจัยว่าเราสามารถกินสไปรูไลนาเพื่อป้องกันโรคกระเพาะและแผลในกระเพาะได้ด้วย
อ๋อค่ะคนไหนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยควรจะทำยังไงดีคะ
ก็ต้องเริ่มจากการปรับพฤติกรรมก่อนค่ะเช่น ถ้าน้ำหนักเกินต้องไปลดน้ำหนักเพราะว่าไม่งั้นแบบพุงมันจะดันกระบังลมื
อ ม
ดันกระเพาะอาหารมันจะโดนเบียด
ที่พุงสูงๆนะคะ
ใช่
อืม
คนที่มีความอ้วนนะคะควรลดน้ำหนักเพื่อลดภาวะหรือความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความดันในช่องท้องที่สูงขึ้นทำให้มีกรดไหลย้อนกลับไปที่หลอดอาหารอันนี้คืออันดับแรกลดน้ำหนักก่อนถ้าอ้วน
อืมค่ะก็นึกภาพออกเลยนะคะเพราะเราก็เห็นหลายๆคนแบบ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ตามอายุด้วยนะคะแบบท้องจะป่องใหญ่ออกมาเลยอะอย่างเงี้ย
แล้วนั่งแล้วอึดอัด
เรียกอะไรนะอ้วนลงพุงแต่บางทีมันก็เกินการลงพุงอะมันดูตั้งแต่ตรงนี้เลยอะนะคะแบบโด่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะนั่งแล้วพุงค้ำอะถึงขั้นอย่างนั้นน่ะนะคะเราก็ควรจะดูแลตัวเองนะคะ
ใช่
แล้วก็มาลดพุงกัน
ค่ะ
เราก็มาชักชวนกันมาลดพุงมาลดน้ำหนักกันนะคะแล้วข้อต่อไปล่ะคะดรคะ
ค่ะ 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 หลังทานอาหารไม่ควรนอนทันทีหรือไม่ควรอยู่ในท่านอนทันที คือไม่ควรแบบกินปั๊บเข้านอนเงี้ยไม่ได้หรือแบบกินแล้วลงไปนอนเนี่ยไม่ควรควรจะเดินไปเดินมาค่ะ แล้วก็ อย่ากินมากเกินไปในแต่ละมื้อ
อืมอันนี้ล่ะเราถึงได้เกิดขึ้นกับเรานะคะเพราะว่าทำงานดึกๆดื่นๆกับพวกใครที่มีเรื่องของการทำงานดึกดื่นแล้วก็ต้องทานอาหารทาน
อืม
พอเสร็จงานทานอาหารมันอาจจะแบบตีหนึ่งแล้วอะไรแล้วนอน ส่วนใหญ่จะมีปัญหาค่ะเป็นกรดไหลย้อน
ต้องทำตัวตั้งๆไว้อะ
ข้อสำคัญเขาไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนไม่รู้ว่าเป็นอะไรไงคะบางทีตื่นเช้ามาคลื่นไส้ แบบเหมือนแบบผืดผอม เหมือนที่จารุณีเป็น <laughs> เป็นนักแสดงแล้วกินดึกค่ะกลับบ้านปุ๊บ
อ๋อพี่เปิ้ลกินดึกใช่
ใช่กินแล้วก็นอนเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นปัญหาทุกคนเลย ก็ดร.ก็เน้นนะคะว่าควรปรับพฤติกรรมนะคะแล้วนอกจากปรับพฤติกรรมแล้วสารอาหารตัวต่อไปอีกล่ะคะดร.คะ
สารอาหารที่ยุ้ยแนะนำแบบโดยสรุปว่าถ้าเราสงสัยว่าเราเป็นพวกกรดไหลย้อนเงี้ย เราก็ กิน fruit vinegar ค่ะอาจจะครึ่งขวดก่อนกินอาหารแล้วก็กินอาหารตามถ้ามันโอเคคือมันโอเคเลยเพื่อเติมกรดค่ะแล้วก็ช่วยย่อยเพราะว่าในตัว cider vinegar เนี่ย fruit vinegar มันจะมีทั้งเอนไซม์แล้วก็มีทั้งจุลชีพตัวดีแล้วก็อาหารเลี้ยงเชื้อที่มันถูกผลิตขึ้นมาเองตามธรรมชาตินี่แหละ จากนั้นเนี่ยก็กินบล็อกโคลีพลัส2แคปซูลก่อนอาหาร แล้วยุ้ยแนะนำว่ากินตัวสไปรูแมกค่ะสูตรสลัดสไปรูไลนาของไทยทำอาจจะกินวันละ 2-4 แคปซูล3รายการนี้ช่วยย่อยป้องกันแล้วก็ซ่อมแซมแผลในกระเพาะแล้วก็ยังช่วยไม่ให้เราขาดวิตามิน B12 ซึ่งคนที่เป็นโรคกระเพาะขาดอย่างเงี้ยค่ะ
มันช่วยไปถึงกระเพาะได้ด้วยนะคะ
คือพอมันคือกรดไหลย้อนนี่มันดีตรงที่ว่าพอพี่รักษาหายแล้วพี่จับใจความได้มันก็หายเลย
ค่ะ
มันก็มีเวลาซ่อมของมันเองด้วย
ค่ะนอกเหนือจากที่ดร.ยุ้ยแนะนำมานะคะว่า
ค่ะ
มีสารอาหารแล้วก็มีกลไกในการทำงานของเขาเนี่ยมีบรอกโคลีสไปรูลิน่า
ใช่ บรอกโคลีเวจจี้
บรอกโคลีเวจจี้เนี่ยนะคะมีอัลฟา
มีอัลฟาฟารักษาแผลในกระเพาะ
ค่ะ
มีคอเลรามีงานวิจัยเรื่องช่วยเรื่องแผลในกระเพาะบรอกโคลีมีงานวิจัยที่น่าสนใจก็คือการรักษาสมดุลของกรดในกระเพาะไม่ให้มากไปและไม่ให้น้อยไป
ค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำส้มสายชูของเรามี5
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลไม้หลักที่ออกอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังต้องมีการปรับพฤติกรรมด้วยคือลดน้ำหนัก
ต้องลดน้ำหนักคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นสารอาหารอะไรก็ตามต้องถ้ากรดไหลย้อนต้องเริ่มจากปรับพฤติกรรมก่อน
ต้องลดน้ำหนัก ค่ะค่ะ
ลดน้ำหนักกินแล้วห้ามนอนอะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงประเภทอาหารด้วยนะคะ
รวมทั้งประเภทอาหารด้วย
ประเภทอาหารด้วย
ค่ะ เราจะไม่กินพวกที่มันก่อให้เกิดแก๊สมากเกินไป
ลด ค่ะ
เนี่ย
นั่นแหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาคือสารอาหารต้านกรดไหลย้อนหัวข้อของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันมา หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ LINE @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ และวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
สวัสดีค่ะ